เอาขอเสียงก้าวไกลลำพูนหน่อยแล้ว เอาอีกรอบหนึ่งขอเสียงก้าวไกลลำพูนหน่อยแล้ว โอ้โหคึกคักอบอุ่นมากนะครับ แต่ต้องบอกอย่างนี้ก่อนช่วงนี้เนี่ย ผมไปไหนเนี่ยก็มีแต่คำถามยอดฮิต นะเดาได้ใช่ไหม เจ็ดสิงหา จะเป็นยังไง เอาเจ็ดสิงหาคมใครว่าพรรคก้าวไกลไม่ยุบขอเสียงหน่อย เจ็ดสิงหาใครว่าก้าวไกลไม่ยุบพรรคขอเสียงหน่อยครับ และอีกรอบหนึ่งเจ็ดสิงหาใครเห็นว่ากูไม่ยอมให้ยุบพรรคก้าวไกลขอเสียงหน่อยแล้ว ใครไม่ยอมให้ยุบก้าวไกลขอเสียงหน่อยครับ อ่ะหนักแน่น ผมอยากจะบอกอย่างนี้นะครับ หลายคน อาจจะหวั่นไหว หลายคน เริ่มรู้สึกไม่ค่อยมั่นใจ แต่ผมในฐานะหัวหน้าพรรคก้าวไกล ผมอยากจะบอกกับพี่น้องลำพูนแบบนี้ว่า นี่ไม่ใช่เวลาที่เราจะต้องหวั่นไหว นี่ไม่ใช่เวลา ที่เราจะมาไม่มั่นใจ เพราะ หลังเจ็ดสิงหาคมไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น อนาคตข้างหน้ามีแต่สว่างไสวกว่าเดิมแน่นอน นี่ผมเพิ่งให้นโยบายแจ้งกับสสไปนะครับ ว่า ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นตอนนี้ เรามีแผนการที่จะขยายที่ทำการพรรคเรียบร้อยแล้ว ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น เรามีแผนการที่จะขยายที่ทำการพรรคเรียบร้อยแล้วเพราะตอนนี้เรามั่นใจ ว่าการเลือกตั้งทั่วไปปีหน้า ตอนนี้ห้องประชุมสสของเราไม่ใหญ่พอแล้วครับ กลัวว่าสสมาจะประชุมแล้วก็ต้องขี่คอกันประชุม นะดังนั้นผม ให้ความมั่นใจอีกครั้ง พี่น้องไม่ใช่เวลาที่ต้องหวั่นไหว เดินหน้าสู่การเปลี่ยนแปลงไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นไม่มีใครไม่มีอะไรจะหยุดยั้งสายลมแห่งการเปลี่ยนแปลงได้อีกแล้ว เราจะเดินหน้าก้าวไปด้วยกัน ฝ่าฟันทุกอุปสรรค ทำลายทุกกำแพงที่มาขวางกั้นการเปลี่ยนแปลงจนกว่าการเปลี่ยนแปลงที่แท้จริงจะปรากฏเป็นจริงด้วยกัน แล้ว พี่น้องครับถ้าเราอยากจะสร้างความเปลี่ยนแปลง ให้กับประเทศไทย มันไม่ใช่แค่การเปลี่ยนแปลงในระดับชาตินะครับ การเมืองระดับชาติสำคัญแน่นอน เราต้องการการเปลี่ยนแปลงการเมืองทั้งประเทศ แต่สิ่งที่สำคัญมากๆขาดไม่ได้ ในการสร้างความเปลี่ยนแปลงอย่างแท้จริง คือการเปลี่ยนแปลงที่บ้านเกิดของเราเอง การเมืองท้องถิ่น มีความสำคัญกับชีวิตประจำวันของพวกเราอย่างมากนะครับพวกผมในฐานะสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรยืนยันนะครับว่า ทุกวันเวลาเราได้ได้รับคำร้องเรียนของพี่น้องประชาชน ส่วนใหญ่เลยนะครับเรื่องที่ร้องเรียนขอให้สสไปแก้ไขเนี่ย ไม่ต่ำกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเรื่องที่ต้องใช้อำนาจและบทบาทขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทั้งสิ้น ดังนั้น พรรคก้าวไกลจึงและตั้งแต่พรรคอนาคตใหม่ จึงให้ความสำคัญกับนโยบาย การกระจายอำนาจการ ยุติระบบราชการรวมศูนย์ เพื่อทำให้การเปลี่ยนแปลงเริ่มต้นตั้งแต่ฐานรากและเราเชื่อว่า เราไม่สามารถที่จะยกระดับศักยภาพของประเทศได้อย่างแท้จริงถ้าการเมืองท้องถิ่นยังเป็นอย่างที่เป็นอยู่ ถ้าการบริหารราชการยังรวมศูนย์อยู่ที่ส่วนกลางอยู่ที่กรุงเทพ อำนาจในการที่จะมาตัดสินอนาคตของคนแต่ละพื้นที่แต่ละจังหวัดยังมาจากข้าราชการที่แต่งตั้งมาจากกรุงเทพมาแล้วก็ไปมาแล้วก็ไป ไม่เข้าใจ และไม่มี แรงขับเคลื่อนที่จะแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนในแต่ละพื้นที่จริงๆถูกไหมครับ ดังนั้น ย้ำอีกทีหนึ่ง เจ็ดสิงหาคมไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น เรายังเดินหน้าสร้างความเปลี่ยนแปลงไปด้วยกันและก้าวแรกในการสร้างความเปลี่ยนแปลงหลังเจ็ดสิงหาคมคือช่วยกันเปลี่ยนแปลงการเมืองท้องถิ่นเริ่มต้นด้วยอบจ.
เปลี่ยนอบจ.ลำพูนเป็นสีส้มและอบจ.ในประเทศนี้ทั่วประเทศไปด้วยกัน
อยากเจอหรือยังครับ ถ้าอยากเจอแล้วอ่ะเอาให้สุดเสียงขอเสียงปรบมือต้อนรับคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์
เสียงเพลงบรรเลง เธอต้องกลับไปเรียกใครคน มันคือท่วงทำนองของสามัญชน คนธรรมดาอย่างเรา อาจจะได้ยินเสียงกลองกระหน่ำ
ว่าไงครับลำพูน เป็นไดสบายดีบอ ไม่ได้เจอกันนานคิดถึงอย่างแรงเลยนี่ มากี่ครั้งก็ไม่เคย ผิดหวังเขาบอกว่ามาลำพูนนี่ไม่เคยลำพังนี่จริงป่ะครับ ไม่ได้เจอกันนานนะครับพี่น้องวันนี้จุดประสงค์ในการลงมาที่ลำพูนแห่งนี้ก็เพื่อมาตามหาชัยชนะ ให้นายกอบจ.คนต่อไปของพี่น้องชาวลำพูนจากพรรคก้าวไกลจะเป็นใครไปไม่ได้คุณเฮงบุญเดชตบมือดังๆให้เขาหน่อยแล้ว และสาเหตุที่ผมบอกว่ามั่นใจ มั่นใจเกินร้อย ว่าเราจะได้นายกเฮงเป็นนายกคนต่อไปของพี่น้องลำพูน ก็เพราะว่า เลือดความเป็นประชาธิปไตยของพี่น้องชาวลำพูน และความไว้วางใจที่พี่น้องเคยให้เรามา พี่น้องทราบไหมครับว่าทั้งประเทศไทยในการเลือกตั้งครั้งที่ผ่านมา จังหวัดที่ใช้สิทธิ์ใช้เสียงออกมาเลือกตั้งถล่มทลายมากที่สุดในประเทศไทยคือจังหวัดลำพูน อันนี้ไม่ต้องบอกกันแล้วมันอยู่ใน ดี เอ็น เอ ของพี่น้องลำพูนใช่ปะ เขาบอกว่า แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ออกมาใช้สิทธิ์ใช้เสียง แล้วความไว้วางใจที่เคยให้กับพวกเราพรรคก้าวไกลมาเป็นอันดับหนึ่งเกือบ หนึ่งแสนสองหมื่น คะแนนเฮ้ยเช็คคะแนนตอนนี้มันชนะอบจ.คนปัจจุบันแล้วนี่ครับพี่น้องครับ ตอนอนาคตใหม่เคยมาหาเสียงอยู่ พี่น้องให้มา หกหมื่น กว่าคะแนนเขายุบไปหนึ่งพรรค สี่ปีผ่านมาได้มาเกือบแสนสองสองเท่าเบิ้ลๆไปเลยใช่เปล่า แล้วบอกว่าคราวนี้จะมาขอยุบอีกเจ็ดสิงหานี้พี่น้องชาวลำพูนจะยอมไม่ยอม ยอมไม่ยอม ยอมไม่ยอม ที่กรุงเทพเขาได้ยินแล้วเนี่ยสงสัยเขาจะไม่ยุบแล้วล่ะหัวหน้า เขาจะยุบหรือไม่ยุบไม่ต้องสนใจ ในหัวผมไม่ได้คิดนะพี่ ผมไม่ได้คิดว่าการเลือกตั้งครั้งต่อไปผมจะทำยังไง ผมคิดที่สามเลือกตั้งข้างหน้า ผมคิดแล้วว่าแคนดิเดตนายกคนที่สามคนที่สี่คนที่ห้า ต่อไปจะเป็นใคร จะเป็นช่วงในการส่งต่อขนาดไหนเพราะฉะนั้นไม่ว่าเขายุบไม่ยุบนี่คือการบริหารองค์กรนี่คือการวางแผน ไม่ได้คิดแค่แค่การเลือกตั้งต่อเลือกตั้งครับเราคิดกันเป็นยี่สิบปีสามสิบปีข้างหน้าทั้งนั้นเพราะฉะนั้นพี่น้องชาวลำพูนขอให้ไว้วางใจขอให้มั่นใจในพวกเราเหมือนเดิม การเลือกตั้ง ครั้งที่ผ่านมา ได้นายกอาจจะไม่ตรงปก มีสวมากั้นได้แต่เลือกนายกอบจนี่ตรงปกนะ เออ เลือกนายกเฮงก็ได้นายกเฮงนะไม่มีสวมากั้นแล้วนะ เพราะฉะนั้นการเลือกตั้งอบจจึงมีความสำคัญมาก มีความสำคัญกับพี่น้องประชาชนในอันดับที่หนึ่งเลยก็คือว่าเขาเป็นคนใกล้ตัวที่จะต้องมาแก้ปัญหาที่ใกล้ตัวพี่น้อง น้ำไหลไฟสว่างเดินทางสะดวกก็ต้องเป็นนายกอบจไม่ใช่เฉพาะแค่ในลำพูนนะครับแต่ทั่วประเทศ เจ็ดสิบหกจังหวัดก็ต้องมีนายกอบจเป็นของตัวเอง ความสำคัญของการเลือกอบจอันที่สอง งบประมาณมหาศาลครับ งบประมาณ หกหมื่นหกพัน ล้านนี่มาจากภาษีของพี่น้องประชาชนทั้งนั้น ที่อบจจะต้องเอามาใช้เมื่อกี้นายกเฮงบอกแล้วว่า สี่ร้อยยี่สิบ ล้านของที่นี่ก็เป็นภาษีของท่านเพราะฉะนั้นท่านต้องเลือกคนที่มีความสามารถคนที่ท่านเชื่อใจได้ ผมนี่เชื่อใจเขามากเลยตอนมาอนาคตใหม่ก็เจอเขาแล้วครับเขาเข้าอนาคตใหม่ก่อนพิธานะคนนี้ เพราะฉะนั้นผมถึงได้อยากจะให้พี่น้องชาวลำพูนเชื่อใจเขาเหมือนอย่างที่ผมเชื่อใจนายกเองคนนี้ อันต่อมา นอกจากจะมีความสำคัญเป็นการเลือกตั้งใหญ่ ต่อมาต้องมาการใช้งบประมาณมหาศาลแล้วต้องได้นายกตรงปกด้วยสวไม่มีไม่มีสิทธิ์มาคว่ำ พรรคของเราเวลาเลือกนายกอบจส่งอบจนี่อาจจะไม่ได้ส่งทุกจังหวัดครับพี่น้อง ต้องขออภัยพี่น้องประชาชนคนไทยที่ดูอยู่ทางบ้านณทางณตอนนี้ เราเลือก ไครทีเรียของคนที่จะเป็นนายกอบจได้นี่หินมาก หินมากแม่ คือต้องเอาคนที่ชนะได้ด้วย และเปลี่ยนได้ด้วยนะ อันนี้คือเงื่อนไข ไม่ใช่ต้องการ สามสิบ สี่สิบ คนไปเอางบประมาณ สามหมื่น กว่าล้าน ครึ่งหนึ่งของ หกหมื่นหกพัน แล้วชนะแล้วขอให้มีงบประมาณมาใช้ แต่ชนะแล้วต้องเปลี่ยนด้วย เพราะอบจคือก้าวแรกของก้าวต่อไป ถ้าเกิดเขาทำให้เราเสียชื่อ เลือกตั้งอีกสามปีข้างหน้าพี่น้องก็อาจจะไม่เลือกก้าวไกลอีก อันนี้นี่เป็นสิ่งที่ทำให้พรรคก้าวไกลนี่แตกต่างจากแคนดิเดตนายกอบจคนอื่น แล้วก็ต้องใช้โอกาสนี้ในการขอไปพี่น้องอีกหลายจังหวัดที่พรรคก้าวไกลอาจจะไม่ได้ส่ง เพราะเราเน้นคุณภาพมาก่อนปริมาณครับพี่น้อง คุณภาพต้องมาก่อนปริมาณ ชนะชนะแน่ แต่จะเปลี่ยนหรือเปล่า ต้องชนะด้วยและเปลี่ยนด้วยในจังหวัด นี่คือนายกน้อย ไม่ใช่นายกนิด นายกน้อย นายกน้อยแต่ละคนที่จะมาเปลี่ยนแปลงจังหวัดของเขา มีความสำคัญต่อชีวิตของพี่น้องประชาชนเป็นอย่างยิ่ง เพราะฉะนั้นพี่น้องเลือกเขามา ผมต้องไม่ทำให้พี่น้องผิดหวัง ต้องสามารถที่จะแก้ไขปัญหาได้ คราวที่แล้วที่บอกว่าจังหวัดบางจังหวัดนี่น่ากลัวนะ เราประมาทไม่ได้เลย ปทุมธานีเป็นต้น พอเลือกตั้งที่เป็นเลือกตั้งระดับประเทศนี่มันต่างจากท้องถิ่นนะครับ เราประมาทไม่ได้ เพราะอะไรครับ เพราะว่าพอมันเป็นเลือกตั้งระดับประเทศนี่ถ้าเลือกตั้งล่วงหน้าได้ ถูกไม่ถูก ถ้าเลือกตั้งข้ามจังหวัดได้ ถูกไม่ถูก ถ้าเลือกตั้งข้ามประเทศมาก็ยังได้ ถูกไม่ถูก แต่พอมันเป็นเลือกตั้งท้องถิ่นนี่ไม่ใช่อย่างนั้น อันนี้มันเป็นสิ่งที่น่ากลัวมากๆ เพราะว่าถ้าอย่างปทุมธานี เจ็ดสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ แต่พอมาเลือกตั้งอบจเลยอยู่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จะชนะเลือกตั้งได้มันคืออะไรครับ มันก็คือเอาเศษหารส่วน ก้าวไกลต้องเป็นเศษที่ออกมาเยอะ ประชาชนต้องเป็นส่วนที่ออกมาเยอะ พอมันหารออกมาได้เยอะก็ถึงชนะ แต่คราวนี้ผมเช็คอบจลำพูนผมไม่ห่วงละ เพราะว่าเลือกตั้งระดับประเทศก็ สองแสนห้าหมื่น เลือกตั้งอบจก็ สองแสนห้าหมื่น อันนี้มันคือ ดี เอ็น เอ ความเป็นประชาธิปไตยของคนลำพูนที่ไม่ว่าใครก็มาเอาออกไปจากชาวลำพูนไม่ได้ ใช่ไม่ใช่พี่น้อง เพราะฉะนั้นถ้าการเลือกตั้งอบจที่จะถึงในปีหน้านี้ พี่น้องจดปฏิทินไว้ตั้งนาฬิกาปลุกไว้เนิ่นๆแล้วไปเลือกเยอะๆให้ได้เหมือนตอนที่เลือกผมเป็นนายกรัฐมนตรีในปีที่แล้ว ได้นายกอบจชื่อเฮงวีระเดชแน่นอนฟันธง แต่สิ่งที่อยากจะพูดกับพี่น้องมันไม่ใช่แค่วิธีที่การที่จะเอาชนะอย่างเดียวแต่เราจะต้องเปลี่ยน การที่จะได้นายกอบจอย่างเขาทำงานแบบไร้รอยต่อกับพรรคก้าวไกลพรรคการเมืองอันดับหนึ่งของประเทศไทยสสก็มาจากของพรรคก้าวไกลการจะแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนต้องทำงานอย่างไร้รอยต่อระหว่างจังหวัด กับสภาที่อยู่ที่กรุงเทพมหานคร เพราะฉะนั้นผมมีความหวังครับว่าเวลานายกอบจใช้เขาอย่างน้อยจะต้องมีสี่เสาหลักในการทำงานเหมือนกับเก้าอี้ที่พี่น้องประชาชนนั่งอยู่ตรงนี้ถ้ามันมีแค่สามขาพี่น้องก็คงล้มไปแล้วมันมีแค่สองขาก็คงนั่งไม่ได้หนึ่งขาก็ไม่ได้มันต้องมีสี่เสาหลักสำคัญในการบริหารจังหวัดในแต่ละจังหวัด และสี่เสานั้นก็คือหนึ่งเศรษฐกิจ สองการศึกษา สามสิ่งแวดล้อมสี่สาธารณสุข ทุกจังหวัดที่เราส่งอบจมันคือสี่เสาสำคัญที่ผมคนที่เป็นแคนดิเดตนายกก็จะต้องดูไปด้วยและช่วยโค้ชให้เขาด้วยว่าแต่ละจังหวัดมีเนื้อหาอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องเศรษฐกิจเกี่ยวกับเรื่องการศึกษาเกี่ยวกับเรื่องสิ่งแวดล้อมและเรื่องเกี่ยวกับสาธารณสุขเป็น pain point เหมือนกันทุกจังหวัด ถ้าจะส่งสิบกว่าจังหวัดยี่สิบจังหวัดนี่ก็คือสี่เสานี้ต้องมีอยู่เพราะผมเชื่อว่าถ้ามันแก้ได้นะ ผมว่าชีวิตท่านดีขึ้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนเศรษฐกิจดีขึ้นสิ่งแวดล้อมดีขึ้นสาธารณสุขดีขึ้นการศึกษาดีขึ้นมันต้องเกาถูกที่คันสักอันหนึ่งอะ ทำได้ครึ่งหนึ่งพี่น้องประชาชนก็ต้องรู้ว่าเราคือการเปลี่ยนแปลงที่มันจับต้องได้ มันไม่ใช่แค่นโยบายลอยๆแต่มันคือการเปลี่ยนแปลงที่พี่น้องประชาชนจับต้องได้ เลือกตั้งเทศบาลเลือกตั้งใหญ่เลือกตั้งผู้ว่าอะไรก็จะก้าวไกลก้าวไกลแล้วก็ก้าวไกลเท่านั้นไม่มีอย่างอื่น คราวนี้เศรษฐกิจ สังคม สิ่งแวดล้อมการศึกษาสาธารณสุขทุกอย่างที่ผมบอกเนี่ย ผมทำการบ้านมาให้พี่น้องลำพูนแล้วครับ และผมสรุปมันได้ในประโยคเดียวด้วย จังหวัดลำพูนคือจังหวัดที่มีรายได้ต่อประชากร สูงที่สุดในภาคเหนือเป็นอันดับหนึ่ง แต่ในขณะเดียวกันก็มีอัตราฆ่าตัวตายอันดับหนึ่งของประเทศไทยเช่นเดียวกัน และมีคนรุ่นใหม่ที่อยู่ในจังหวัดลำพูนน้อยที่สุดเป็นอันดับหนึ่งในภาคเหนือ แค่เอาข้อมูล สามสี่ ตัวนี้มารวมกันเนี่ยมันบอกอะไรหลายๆอย่างให้กับคนลำพูนได้นะครับ ในขณะที่คนทั่วไปอิจฉาคนลำพูนคนกรุงเทพมหานครมองมาที่ลำพูนแล้วรู้สึกว่าน่าอยู่นักท่องเที่ยวจากญี่ปุ่น นักลงทุนจากเดนมาร์กนักลงทุนจากอเมริกาบริษัทใหญ่ๆโรงงานใหญ่ๆกว่าสี่ร้อยโรงที่เลือกลำพูนเป็นบ้านของเขาเขามองเห็นว่าลำพูนดีมีศักยภาพเป็นเมืองหัตถอุตสาหกรรมเป็นเมืองอุตสาหกรรมที่ต้องใช้ฝีไม้ฝีมือ มีอยู่ไม่กี่จังหวัดในประเทศไทยที่พูดได้อย่างลำพูน แต่ในขณะเดียวกันต่อประชากรแสนคนยี่สิบเอ็ดคนฆ่าตัวตายทุกปี อันดับหนึ่งของประเทศไทย ไม่ใช่ของภาคเหนือนะครับอันดับหนึ่งของประเทศไทย อัตราผู้พิการอันดับหนึ่งของประเทศไทย สัดส่วนคนที่อายุ สิบแปดถึงยี่สิบห้า ที่จะต้องเป็นฟันเฟืองของเศรษฐกิจเป็นพลังกำลังวังชาให้เศรษฐกิจ เก้าเปอร์เซ็นต์ ครับ ค่าเฉลี่ยประเทศไทย สิบสามเปอร์เซ็นต์ ครับน้อยเป็นอันดับหนึ่งของภาคเหนือเช่นเดียวกันมันเกิดอะไรขึ้นกับลำพูนบ้านเกิดของเรา ที่เศรษฐกิจรายได้ต่อประชากรสูง สองแสนสองหมื่น เชียงใหม่นี่แสนสามเองนะน้อง สูงกว่าเชียงใหม่เกือบแสนบาทเลยนะต่อปีเนี่ย แต่คนไม่มีความสุขในขณะที่คนกรุงเทพมหานครรู้สึกโอ้ slow life อยากมาอยู่อยากย้ายมาอยู่แต่คนลำพูนตรงนี้ไม่มีความสุข งานต่างๆไม่ว่าจะเป็นบริษัทใหญ่ๆอย่าง Pandora บริษัทใหญ่ๆอย่างบูราตะบริษัทใหญ่ๆอย่างทานากะ บริษัทอย่างฟริโตเลพวกนี้นี่ผมเคยเจอพนักงานเจอ ซี อี โอ ของเขาเวลาที่มีประชุมสถานทูตเขาก็จะเชิญมาเขาก็มาเล่าให้ผมฟังว่าเมืองนี้น่าอยู่ยังไง แต่สำหรับคนลำพูนแล้วมันไม่แน่ใจว่าเศรษฐกิจที่เราคิดว่ามันเป็นเศรษฐกิจน้ำหยดที่มันจะต้องไหลลงมาครับเพราะ มันไหลสู่คนลำพูนมากขนาดไหน การศึกษาของคนลำพูนพร้อมที่จะรับกับเศรษฐกิจที่เติบโต สี่เปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ ของคนลำพูนหรือเปล่าอันนี้เป็นสิ่งที่นายกอบจคนต่อไปต้องคิด คิดว่าทำยังไงให้การศึกษากับอุตสาหกรรมมันเชื่อมกัน ทำให้คนลำพูนคนรุ่นใหม่ลำพูนยังอยากอยู่บ้านไม่อยากไปอยู่ที่ไหน ไม่ใช่ว่าอยู่แค่ เก้าเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าในระดับประเทศอยู่ สิบสามเปอร์เซ็นต์ คนอื่นเขาหายไปไหนหมดให้ให้สามารถที่จะจบอยู่ที่ลำพูนและทำงานอยู่ที่ลำพูนได้ผมอยากจะเอาบริษัทพวกนี้ เชิญชวนเขาแล้วมาทำหลักสูตรกับโรงเรียนที่ลำพูนเนี่ย ทำหลักสูตรกับอาชีวะที่ลำพูนอย่างนี้พอจบจากที่ลำพูนไปปุ๊บสามารถทำงานอยู่ในลำพูนได้เลยทำให้คนอยู่ให้เศรษฐกิจที่มันน้ำหยดลงมาหาคนเนี่ย มันอยู่กับคนลำพูนได้สิ่งแวดล้อมครับเมื่อกี้พูดเศรษฐกิจกับการศึกษารวมกันไปแล้วนะเดี๋ยวจะหาว่าข้าม การสิ่งแวดล้อมมีโรงงานขยะเก้าสิบสามโรงในลำพูนครับ ไม่ได้มาตรฐานเก้าสิบสองโรงครับ แม่น้ำกวงถึงได้เป็นอย่างนี้ คราวนี้พอเราขยายเศรษฐกิจมากๆขยายเศรษฐกิจมากๆแต่เราลืมดูแลเรื่องสิ่งแวดล้อม สามสี่ เดือนก็ พี เอ็ม สองจุดห้า ขยะที่ออกมาไม่ได้รับการดูแลขยะปีหนึ่งแสนกว่าตัน นี่พวกนี้อยู่ในหัวหมดแล้วไม่ต้องอ่านโพยไม่ต้องจำเลย คือผมผมอยากจะเปลี่ยนมันให้ได้จริงๆและในฐานะที่ผมเป็นปาร์ตี้ลิสต์อันดับหนึ่งผมก็อยากจะทำงานกับอบจ.ให้ได้ แล้วเราก็เห็นอยู่ว่าปัญหามันยังไงอาการศึกษา อาชีวะกับมัธยมปลายคุณอันดับห้าของประเทศนะ แต่ปฐมวัยอายุศูนย์ถึงห้าคุณอันดับห้า ห้าเหมือนกันแต่โหลจากท้ายนะ แสดงว่านายกอบจคนต่อไปงบสี่ร้อยยี่สิบล้านที่ว่าเราลงทุนเรื่องการศึกษาเนี่ยต้องลงทุนกับเด็กอ่อนอายุศูนย์ถึงหกอนุบาล แย่มากน้ำหนักไม่ถึง เพราะฉะนั้นเนี่ยนมวัวของ ลำพูนเป็นต้นเนี่ยไม่ต้องขายให้ใครครับขายเข้าโรงเรียนเนี่ยให้ลูกหลานของคนลำพูนเนี่ยได้มีน้ำหนักตัวได้มีสุขภาพกายสุขภาพใจที่แข็งแรงมองเนี่ยก็เห็นได้เลยว่าปัญหาต่างๆมันเป็นยังไง สุขภาพ สอเสือสุดท้าย ไม่ต้องพูดถึง สุขภาพจิต สุขภาพจิตของคนลำพูนต้องได้รับการดูแล เมื่อกี้ ว่าที่ผู้สมัครก็พูดไปแล้วเรื่องรพสตเพราะว่าต้องมีการดูแลเรื่องเกี่ยวกับสุขภาพไม่ใช่แค่สุขภาพกายอย่างเดียวแต่รวมถึงสุขภาพใจด้วยเป็นสิ่งที่อบจ.มีงบประมาณพอและสามารถที่จะทำได้ ถ้าเรื่องเกี่ยวกับเศรษฐกิจเอามาเชื่อมกับการศึกษาเรื่องของการศึกษาดูแลทั้งอาชีวะด้วยดูแลทั้งปฐมวัยด้วยศูนย์ถึงหกด้วย แก้ปัญหาสิ่งแวดล้อมไปพร้อมกับเรื่องเศรษฐกิจทำให้การท่องเที่ยวกลับมาคึกคักรวมถึงเรื่องสาธารณสุขที่ดูแลให้คนสุขให้คนลำพูนมีสุขภาพกายสุขภาพใจดีมากขึ้นเนี่ยครับ ถ้าท่านมีเวลาให้ผมห้านาทีแล้วบอกว่าทำไมต้องเลือกพรรคก้าวไกลหรือพรรคก้าวไกลต่างจากพรรคอื่นยังไงหรือคุณเฮงวีระเดชแตกต่างจากแคนดิเดตนายกอบจคนอื่นยังไงก็เพราะอย่างเงี้ย มันมองขาดมันมองทะลุและพร้อมที่จะทำงานแล้ว ว่าในการบริหารจัดการพวกนี้จะเป็นยังไง เพราะฉะนั้นผมขอครับยังมีเวลาอีก สี่ห้า เดือน ท่านนายกไม่ลาออกก่อนนะ สี่ห้า เดือนนายกอบจนะครับ <laughs> ถ้า ยังมีเวลาทำงาน ขอให้พี่น้องประชาชนที่มาวันนี้ ฟังทั้งสส ฟังทั้งหัวหน้าพรรค ฟังทั้งผู้สมัครฟังทั้งผมแล้วรู้สึกชื่นชอบในการทำงานของพรรคก้าวไกล เคยให้ความไว้วางใจในระดับประเทศมาแล้วตั้งแต่ปีหกสองตั้งแต่ปีหกหก อยากได้นายกตรงปกไม่มีสวมากั้น เออเหมือนผมปีที่แล้วเลยนี่ เออวันนี้ปีที่แล้ว มีคนเอาหุ้นสื่อมายัดใส่หน้าผมอะ แล้วผมก็ชนะกลับมาเป็นสสเนี่ย เอ๊ะหัวหน้าวันนี้มีเวลาปราศัยซัดกกตหน่อยวะเนี่ย อารมณ์ชักจะขึ้นกำลังจะลง โอเคโอเคพอก่อนพอก่อนเดี๋ยวจะปิดประเด็นเดี๋ยวผู้ผู้สื่อข่าวพาดหัวผิดวันนี้เรามาตามหาชัยชนะให้คุณเฮง วีระเดชคราวนี้สิ่งที่พี่น้องประชาชนถ้าเชื่อแล้วชอบแล้วจะออกมาใช้สิทธิ์ใช้เสียงเหมือนปีหกหกเด้เลยมาเยอะๆอยากให้มาเยอะกว่าเดิมได้ไหมครับพี่น้องครับ ไปเลือกตั้งอย่าไปคนเดียวได้ไหมครับพี่น้อง พาไปอีกสักสามสี่คนได้ไหม มีพ่อบอกพ่อมีแม่บอกแม่มีพี่บอกพี่มีน้องบอกน้องมีแฟนบอกแฟนไอ้คนพูดอยู่เนี่ยยังไม่มีแฟน โอเคที่พูดมาทั้งหมดพวกคุณจำไม่ได้เลยแต่ตอนนี้คุณจำได้แล้วผมรู้ <laughs> ช่วยกันครับใช้เวลาที่เหลือ บอกพี่น้องชาวลำพูนว่าอบจ.สำคัญมากต้องเลือกและต้องเลือกพรรคก้าวไกลเท่านั้นให้คุณเฮงได้เข้าไปทำงานอย่างไร้รอยต่อส่วนคนที่อาจจะเป็นคนลำพูนมีใช้สิทธิ์ใช้เสียงอาจจะไปอยู่เชียงใหม่บ้างอาจจะไปอยู่ขอนแก่นบ้างอาจจะไปอยู่ชลบุรีบ้างอาจจะไปอยู่นิวยอร์กอาจจะไปอยู่โตเกียวบ้างต้องบอกเขาครับขอความร่วมมือจริงๆกลับมาใช้สิทธิ์ใช้เสียงให้เยอะๆคราวที่แล้วมาใช้สิทธิ์ใช้เสียง สองแสนห้าหมื่น คราวนี้ขอให้มากกว่าเดิมและเชื่อมั่นเหลือเกินครับว่านายกอบจ.คนต่อไปของลำพูนชื่อคุณเฮงวีระเดชแน่นอนครับขอบพระคุณมากครับ
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเรา Matichon TV ด้วยครับ